สวัสดีครับช่อง BB Modify นะครับ นะ วันนี้มาดูนะครับมาอยู่ที่ อวยชัยแท็กเตอร์ นะครับ สกลนครสาขาพังโคนที่เดิมนะครับมาทุกปีนะครับ มาทุกปีมาวันนี้มา จะมารีวิวรถไถ นะครับรถไถนิวฮอลแลนด์ นะ ดูตัวแรกเลยนะครับดูตัวแรกเลย คันแรกนะครับเป็น 2.50 นะครับ นะ50 แรง นะครับ จะพูดสเปคโดยคร่าวๆนะครับ จะพูดสเปคโดยคร่าวๆ แล้วก็ จะ พูดเป็น ในแนวทางที่บอกว่าเหมาะกับงานอะไรมากกว่านะครับ นะตัวนี้นะครับจะเป็น รถ รุ่นกลางนะรุ่น ถ้าเทียบเท่ากับรถ ยี่ห้อดังก็จะเป็นรุ่น L นะครับนะ เป็น ขนาดที่ เหมาะกับงานนานะครับงานนา งานไร่ก็ได้บ้างนะครับ ตัวนี้จะสเปคตัวเดียวกันเลยครับ50บ้านเรากับ50ของ New Holland นะครับ ยางก็เท่ากัน นะ อุปกรณ์ต่อพ่วงใช้ตัวเดียวกันครับ เกียร์ก็เหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นเกียร์8x8นะครับ เนี่ยมี low มี high นะครับ เกียร์หลักก็จะมี4เกียร์นะครับ4บวก4ก็เป็น8นะครับเดินหน้าถอยหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ ไปอย่างไวนะครับอันนี้ก็เป็น ขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อน2ล้อนะครับ นี่ตัวปรับไฮดรอลิก ตัวนี้เป็น PTO นะครับ PTO มี2รอบนะครับมี750กับ540นะครับ control ใบมีดแล้วก็ control ยกหางนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคันเร่งมือนะครับ คลัตช์ก็จะอยู่ตรงนี้ นะ ตัวนี้น่ะ จะติดใบมีดให้นะครับจะมีใบมีด คานหน้าก็จะเป็นคานหน้าขนาดใหญ่นะครับเนี่ย ใหญ่มาก นะครับนี่ดูนะ คานหน้าก็จะเป็นขนาดใหญ่ ล้อหน้า ขอบ18นะครับขอบ18ล้อหลัง ขอบเท่าไหร่เนี่ย26หรือเปล่านะครับ ตัวนี้น่ะ เท่าที่ ทดสอบทดลองขับดูนะครับ จะเหมาะกับงาน ในนานะครับในนางานนานี่ก็คือคล่องตัวเลยนะครับ ดันดิน ปรับนา ในพื้นที่แคบๆนะพอดีนะครับตัวนี้ นะ รอบเครื่องมาเร็วนะครับรอบเครื่องจะมาเร็วกดนี่ก็คือมาเลยนะครับ ต่างจากรุ่นเก่านะครับต่างจากรุ่นเก่า48นะ ตัว48จะตัวนั้นก็รอบเครื่องจะมาช้านิดนึงนะแต่ว่า ตัวนั้นเกียร์นะครับลูกเล่นเกียร์จะเยอะนะครับตัวนั้นจะมี16เกียร์นะตัวนี้เป็น8เกียร์นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ ส่วน อุปกรณ์ต่อพ่วงก็ ใช้ทั่วไปของบ้านเราได้เลยครับพวก ผานก็อันเดียวกันโรตารี่ก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ กับ ยี่ห้อดังนะ อันนี้รีวิวโดย เร็วนะครับน้ำหนัก ปลายแขนยกก็น่าจะ 1,600นะถ้าจำไม่ผิดเคยรีวิวไปแล้วครับแต่ลืมนะต้องขออภัยนะ ตัวปรับตัวอะไรตัวตั้งจังหวะอะไรก็คล้ายๆกันนะครับ นะระบบ จะไม่ซับซ้อนนะครับตัวนี้จะไม่เหมือน48นะ ซ่อมง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะครับมันจะดูโล่งๆกว่า นะครับ ซ่อมง่าย รักษา บำรุงรักษาง่ายนะครับ รอบเครื่องมาเร็วนะครับ น้ำมันก็ประหยัด นะ เพราะว่ามันรอบเครื่องมันออกแบบมาให้ ตอบสนองเร็วนะครับ ไม่ต้องไปแต่งสปริงกาวนายากเลยครับคันนี้รุ่นนี้นะ กดก็คือพุ่งเลยนะครับผมขับดูหลายรอบแล้ว นะ เกษตรกรท่านไหนนะครับ FC ท่านไหนสนใจก็ สอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ก็บอกว่า ดูมาจาก YouTube ช่อง BB Modify นะครับ รีวิวให้ทุกอย่างครับ <laughs> นะครับใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร ID Line นะ เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เรื่องราคานะครับเรื่องราคาก็ โทรมาสอบถามก็แล้วกันเพราะว่าต่างโปรโมชั่นจะมีโปรโมชั่นหลายๆโปรโมชั่นอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อะไรนะครับแต่ละช่วงจังหวะนะครับมันราคาไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ จังหวะแล้วแต่โปรโมชั่นในช่วงหน้าไหนหน้าร้อนหน้าหนาวว่ากันไปนะครับ ก็จะไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องราคานะครับให้โทรมาสอบถาม เซลล์นะครับเดี๋ยวผมก็จะส่งต่อนะ ว่าเขาก็จะได้รู้ว่าเราดูมาจาก YouTube เผื่อมี โปรโมชั่นพิเศษให้อะไรอย่างนี้นะครับ นะ